ขอเสียงคนจะลืมความไว้
ลอยแพดวันลอยแอ กันใหญ่ อกแทบจะแตกตายเมื่อรักน้องพายหัวใจเป็นแผล ซึ้งแล้วเป็นแง่ไม่ปล่อยน้องพี่ ลอยแพ เลยหันหลังไม่แล อะไร ใจ เสียใจ รักน้องถูกหลอกลวงน้ำตาทั้งตัวแทบ นี่แหละคนหลอกคนที่รักเขาคน เลยน้อง บอกใจเดียวไอ้กลับไม่เลี้ยว มามอง ใจหลงเห็นสีตรองจนไหลหวยน้อง เสียงดวงไม่ถึงเศร้ายกมาตาคง หน้า จะเป็นไปตายก็จะไม่ได้ กลับมา โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาจใจแท้ หน้าตา พอกลับคืนบ้านนาความรักจางจาง ลอย รักเมื่อถูกหักหลังน้องเองต้องนั่งก้ม เรื่องจากกลับอีกคืนให้มันสดชื่นมีน้อย ซึ้งแล้วใจคนที่อายไม่สนใจ คอยเป็นภาษาสำน้อย
ขอให้มีความสุขทางเพศทุกท่านนะครับ
เอาพอเดียว
ขอเสียงคนที่ถึงเลขก่อนสิมาเลย
เสียงดวงไม่ถึงเศร้ายกมาตาทุ่งบนหน้า มันได้ อยากจะเป็นไปตายก็จะไม่ได้ กลับมา โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาจใจแท้ หน้าตา พอกลับคืนบ้านนาความรักจางจาง ลอย รักเมื่อถูกหักหลังน้องเองต้องนั่งก้ม เรื่องจากกลับอีกคืนให้มันสดชื่นมีน้อยซึ้งแล้วใจคนที่อายไม่สนใจ คอยเป็นภาษาสำน้อย
ปวดมือปวดไผ่
ยังมีมันๆกว่านี้เยอะ
มาหอดแล้วเป็นว่า
มาแล้วเพคะ
เหตุใดเกินที่ต้องกันพระมาสาแท้
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ความสุขจงมีแก่ลูกๆของแม่ทั้งหลายเถิดลูก
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะในวันนี้น่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่เอิญมาริวันกับน้องๆออกมาน่ะมีธุระอันใดน้องเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คือจังซีเด้อล่ะพอเรื่องความพอขึ้นมาเนี่ยพอไม่เรื่องสิปรึกษาเกี่ยวข้องกันอีกได้อลูก
เชิญรับสั่งเพคะ
เดี๋ยวนี้พอกับแม่น่ะเปรียบเสมือนไม้แก่ฟังดังไตหัวจักสิไกลวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าอยากเห็นลูกสาวของพ่อทั้งเจ็ดพระนางนี่มีคู่ครองเป็นฟังเกี่ยวฟ้าเสด็จลูกหลานสิพากันว่าแนวใด
มาริวันกับน้องๆพากันพร้อมไปละลูก เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เขาบอกเรื่องแต่งงานน่ะมาริวันกับฉันธนาน่ะ พร้อมเพคะว่ามีเสียงกับพร้อมด้วย
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
เบาได้เบาได้ลูกมาริวัน โรจนา โรจนาลูกหลาน เสด็จแม่ เบิ่งเอ่ยมาริวันอุ้ยตื่นเต้นดีใจ ขนาดบ่มีเสียงกันยังพร้อมพร้อมพร้อมได้ลูก ใส่แล้วโรจนาน่ะว่าอยากมีกูมีความคือเอ่ยพันติลูก เสด็จแม่พี่คะรจนาบ้างอยากใดพี่คะเสด็จแม่รจนาว่าอยากจะขออาสาดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปจังสี่สะกอนเลยบอกพี่คะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จพี่เพคะ
เป็นไงบ้าง
ในเมื่อว่าโรจนายังบ่พร้อมแล้วอีกอย่างโรจนาก็ยังน้อยอยู่หม่อมฉันว่าบ่ต้องให้เอาลูกบ่ต้องให้ลูกเอาตอนนี้ละเนาะเสด็จพี่เนาะ
น้องพี่เอ๋ยลูกสาวของเราคนน้อยนี่อายุสิบหกสิบเจ็ดสิบขวบแล้วพ่อเอาแล้ว
แม่ไม่ถึงกันนะคะเสด็จพ่อ
เราจะได้เอ้ยว่าได้เดี๋ยวลูกหลานไอ้พ่อกันว่าแล้วเจ้าก็ต้องเอาเช่นกันพ่อจะจัดพิธีโรเดียวมันอลังการกันไปเลยให้มันสมหน้าสมตาสมพระเกียรติบ้านเมืองให้มันลูกหลานเอาเนาะลูกหลานเนาะ
พี่คะเสด็จพ่อ
คุณมึนเวอร์
พระเจ้าค่ะ
เป็นบ้ากันไหม
หลังจากนี้ไปพระอุปติข้องรอบเปล่าตามหัวมุ่งต่างๆว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้าพอจะจัดพิธีกับกูข้อกับลูกสาวของพ่อเนี่ยเข้าใจบ่
หมายความว่าพระองค์อ่ะสิหาราชบุตรเกิดมาสืบหล่อแท่แนว นี่แหละแสดง
ถูกต้องแล้ว
ขันสันมอมฉันก็ลุงตุบพระเจ้าค่ะ
ไม่อยากลืมตู
ตกลง พระองค์เอ้ยเป็นการดีแล้วแต่ว่าสลัดทหารแม่มึงบาดนี่ ทหารม่อมฉันเหลียวผู้เดียวไปพร้อมกับคุณเท้าไปเดี๋ยวเราสิพาออกตีคองรองเปล่าทหาร
เข้าใจไป
ฮะ
วันส่วนเจ็ด
วันส่วนเจ็ด
เพิ่นพิเศษลูกสาวพร้อมกัน
เข้าใจแล้ว
เออ
ไปทหารเขากระจงห้องกระจงห้องเจ้าค่ะเอ้ย มาผู้ใดที่หามจะมาเป็นลูกเขยพญา มาเด้อ understand
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่าจังไดลูก
ไหนๆมาริวันกับน้องๆก็จะได้แต่งงานกันแล้วลูกว่าจะขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยพาน้องๆออกไปหาเที่ยวชมป่าชมสวนแลนใหม่แลน
มาริวัน เทียมได้เทียมได้ลูกหลานเทียม เสด็จพี่ว่าจังไดไหมคะ
ก็แล้วแต่น้องที่ได้
มาริวันเอ้ย
เพคะเสด็จ
ไปพ่อกับแม่กับบ่บายังดอกแต่ว่ามาริวันเจ้าเป็นลูกผู้ใหญ่ใหญ่หมู่เด้อ
ใหญ่อีหลีล่ะเพคะ
เบิ่งน้องดีๆเด้อ
เพคะเสด็จแม่
ส่วนแม่นมลิลี่ก็คือกันเด้อ
เพคะเสด็จแม่
เจียมหน่อยๆก็นั่นบุ
เพคะเสด็จแม่
เออ ดูแลลูกสาวของเราให้ดีนะ
เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะฉันดูแลน้องๆเองเพคะ
เอาละพ่อล่ะพ่อตั้งใจแล้ว อ่ะพ่อไปทางไปพักผ่อนกันได้ลูกหลานเด้อ
ไปเถอะเพคะเสด็จพี่
เบิ่งแย่งกันให้ดีแล้วเข้าใจบ่
ไม่ค่ะถ้าลูกสาวของเขาเป็นอย่างมาจากพ่อขาดเด้
พ่อขากินเขาได้อยู่บ่แม่
กินได้ตัว
ทรงเสด็จเพคะ
ไปน้องๆเฮา
ไปหาออกเที่ยวกัน
องค์หญิงที่ผู้ใหญ่แท้
โอ้ยมาถ่วงคนถอด เจ้าของก็สั่นก็จังเสาเข็มถูก เอาเงาต่อพี่น้อง พัดตองพระตำกลองปุราณปุรีดังมา วี วีน้องรอพี่ที่ภูยอดยวนสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอวย หัว ใจ คืนมา
ฝากลงส่งต่องานก่อนรับที่นางเอกสาวฟ้า